ภาพผู้หนีภัยการสู้รบกำลังข้ามฝั่งกลับจังหวัดเมียวดีครับหลังจากที่กลุ่มคนเหล่านี้หนีภัยการสู้รบมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนที่มีการปะทะกันระหว่างฝ่ายต่อต้านกับกองทัพรัฐบาลทหารครับ โดยตัวเลขผู้หนีภัยการสู้รบที่ข้ามมากว่า สามพัน คนและกระจายอยู่ในจุดปลอดภัย เบื้องต้นครับศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดตากระบุว่าข้อมูลล่าสุดเวลา สิบแปดนาฬิกาของเมื่อวานนี้นะครับมีผู้หนีภัยการสู้รบสมัครใจขอเดินทางกลับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด คน ส่วนชาวเมียนมาที่เหลือ เก้าร้อยแปดสิบสาม คนยังคงมีความกังวลใจจากสถานการณ์ในพื้นที่พักอาศัยอยู่ในที่ปลอดภัยชั่วคราวในฝั่งไทยอยู่ สอง จุดครับ ส่วนสถานการณ์ไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งครับเมื่อวานนี้ก็มีปัญหาระบบคอมพิวเตอร์ครับก็ทำให้ด่านเมียวดีนั้นปิดแต่ว่าเมื่อช่วงเวลาบ่ายประมาณสักบ่ายโมงครึ่งของเมื่อวานนี้ก็กลับมาเปิดตามปกติแล้วนะครับซึ่งคนที่ต้องการที่จะเดินทางข้ามไปจากฝั่งไทยก็สามารถข้ามแดนได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาครับ ด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ลงพื้นที่ไปที่อำเภอแม่สอดเพื่อติดตามสถานการณ์และการรับมือทางการแพทย์ เบื้องต้นก็มองว่าแพทย์ในพื้นที่ยังสามารถรับมือได้ครับ โดยตอนนี้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในโรงพยาบาลแม่สอดทั้งหมด แปดสิบสอง คนส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากระเบิดและก็ได้มีการผ่าตัดไปแล้ว ยี่สิบเก้า คนรอรับผ่าตัดอีก สาม คน และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บ หนึ่งร้อยสิบสาม รายกระจายอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆ พร้อมกันนี้นายแพทย์ชลน่านไม่ขอตอบประเด็นทหารเมียนมาระดับชั้นสัญญาบัตรว่าเข้ามารับการรักษาด้วยหรือไม่นะครับ
ตอนตอนนี้สามารถระบุได้หรือยังครับว่ามีทหารเข้ามากี่คนครับที่เข้ามารักษา
เรา เราไม่อยากจะระบุนะครับซึ่งหน้าที่เราเองก็ไม่จำเป็นต้องระบุด้วยนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของฝ่ายมั่นคงอะไรเขาต้องดูแลไปแต่ว่าในส่วนของฝ่ายสาธารณสุขเราเนี่ย เรามีหน้าที่จะดูแล ทุกคนให้ดีที่สุดนะครับ
ขออนุญาตครับพอจะสอบถามได้ไหมครับว่าเออระดับแม่ทัพของทางฝ่ายนั้นที่เข้ามารักษาตัว
พลจัตวามีไหมฮะ
มีบ้างไหมครับ
เอ่อเราไม่เจาะลึกขนาดนั้นครับ ไม่เจาะลึกขนาดนั้น
สำหรับการรับมือทางสาธารณสุขครับก็มีแผนการรองรับผู้ป่วยไว้สามระดับนะครับก็คือระดับที่หนึ่งมีผู้ป่วยน้อยยังไม่มากก็เป็นแผนรองรับภายในโรงพยาบาล ส่วนระดับที่สองก็คือมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นต้องเสริมบุคลากรและเครื่องมือ และระดับที่สามมีมากครับก็จะเป็นต้องเสริมบุคลากรและเครื่องมือไปจนถึงขั้นโรงพยาบาลสนามแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ถึงขั้นต้องตั้งโรงพยาบาลสนามครับ